โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนนะคะการยืดแขนนะคะ จะช่วยให้คนไข้เนี่ย คลายอาการเกร็งได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็ยกแขนขึ้นมา เราก็ บีบนวดก่อนนะคะ เพื่อที่ให้เขาคลายกล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่าจะมีอาการเกร็งแล้วก็จะหงิกเวลาเราวางที่พื้นเนี่ยมันจะวางยาก นะคะ พอเรานวดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดูองศาค่ะ แล้วเราก็ จับมือนะคะ ให้นิ้วคลายออก แล้วเราก็ดูให้มันได้ประมาณ 45 องศานะคะ ตามที่ นักกายภาพเขาสอนมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ดันแขนขึ้นค่ะ ให้เขาลงน้ำหนักมาที่ ข้อมือนะคะ อันนี้นิ้วอาจจะหงิกหน่อยเราก็ต้องช่วยนะคะ ช่วยกดให้เขาวางนิ้วได้ ให้แนบกับพื้นนะคะ อาจจะใช้ อาจจะต้องช่วยกดพักหนึ่งในช่วงแรกแล้วเราก็ปล่อย นะคะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยถ่ายน้ำหนักลงมานะคะ โอเคค่ะเขาช่วยจัดให้จัดท่า โอเคค่ะก็ท่านี้จะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เราก็ชวนคุยไปเรื่อยๆกับคนไข้อะค่ะทำให้เขารู้สึกดีแล้วก็ผ่อนคลาย โอเคค่ะ เมื่อเราวางมือคนไข้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ สามารถปล่อยมือผู้ช่วยออกได้ แล้วเราก็ ดูนะคะ ให้เขาถ่ายน้ำหนักมาที่ข้อมือ นะคะ เห็นไหมคะ พอเราปล่อยมือแล้วนิ้วเขาจะวางเรียงตรง เขาจะไม่หงิกงอ นะคะ ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีอะค่ะ ก็จะช่วยคลายเกร็งแล้วก็ให้เขาไม่รู้สึกเจ็บแล้วก็ปวดนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็เพื่อนๆเวลา ลงน้ำหนักนะครับ มันจะเจ็บหน่อยนะครับ ยิ่งช่วงแรกที่เกร็งเยอะๆเนี่ยเจ็บแบบ มากๆเลยนะครับ ต้องอดทนนะครับ เชื่อว่าท่านี้นักกายภาพที่เขาแนะนำให้ทำเนี่ย มันช่วยได้นะครับ เราจะรู้สึกมันจะมีความรู้สึกในข้อต่อครับ แล้วก็พยายามทำนะครับก็ตอนเวลาเราทำท่านี้ มือเราต้องกางนิ้วออกมาใช่ครับ เราต้องพยายามสั่งในหัวว่า ให้มันกางนิ้วกางนิ้ว ถึงแม้จะมีการเกร็งอยู่ก็ สั่งมันตลอดว่าเฮ้ยทำอะไรให้มันกางมันช่วยได้ครับ เนาะเป็นท่า ที่ผมทำบ่อยๆนะครับ ที่ นักกายภาพเขาแนะนำมานะครับ ทำทุกวันนะครับพยายาม อดทนทำนะครับ มันจะเจ็บ จากเจ็บตอนแรกเจ็บมากเลยนะครับมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลองนะดูครับเพื่อนขอให้เพื่อนทุกคนนั้นอาการดีขึ้นเร็ววันนะครับ ก็ผมก็เลยมีสิ่งดีมาแนะนำแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม